สวัสดีครับ วัดสองสี่เจ็ดนะครับ วันนี้นะครับก็ ถือโอกาสดีนะครับมา สาธิตนะครับวิธีใช้เจ้าตัว Cheaper Price นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับที่ พัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อช่วยนะครับหาสินค้าเนี่ยสำหรับสาย dropship นะครับที่ drop สินค้าจาก eBay นะครับมาขายบน Amazon นะครับซึ่งตัว บทความนะครับผมได้เขียนไปเนี่ยเมื่อวานนะครับวันที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายน ซึ่งเป็นเป็นบทความที่บอกรายละเอียดนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับไอ้ตัวนี้นะครับแต่ก็ยังไม่มีวิธีการใช้งานที่เป็นภาษาไทยนะครับเป็นวิดีโอก็เลยถือโอกาสนี้นะมาทำการอธิบายนะครับแล้วก็ record เป็นวิดีโอเนี่ยให้ได้ดูกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าไปที่บทความเนี่ยก็ จะเห็นนะครับถึงลิงก์นะที่ผมแปะเอาไว้นะครับที่เอาไว้ติดตั้งนะครับเจ้าตัว Cheaper Price นะครับ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับตรงนี้ ซึ่งเมื่อเราคลิกไปที่เว็บไซต์นะครับตรงนี้นะก็จะมีปุ่มให้ติดตั้งนะครับ ปุ่มนี้ก็ได้ครับด้านบนนะครับ install หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ install ตัวนี้เนี่ยก็คือติดตั้งง่ายนะครับโดยใช้ Chrome นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะมันเป็น Chrome Extension นะครับที่เอาไว้เหมือนเป็นตัวเสริมเป็นส่วนเสริมของ Chrome อีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง ง่ายๆเลยครับแค่กดไปที่ปุ่มนี้นะครับ add to Chrome ตรงนี้ปุ๊บนะครับก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับ add extension ตรงนี้นะครับ ก็จะทำการตั้งเสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมาเด้งมายังหน้าที่เป็น how to use ก็คือเป็น วิธีการใช้งานนั่นเองซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษสั้นๆนะครับซึ่งอา อาจจะ บางท่านอาจจะงงๆไม่เข้าใจเพราะว่ามันมันจะเร็วนะครับแค่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับแต่สำหรับท่านที่ได้ไอเดียอยู่แล้วมีไอเดียวิธีการใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแบบสรุปสั้นๆให้ให้เห็นว่าใช้ยังไงนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นวิธีนะครับ สี่ห้า ขั้นตอนนะครับ อธิบายว่าตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันมันทำงานได้มากกว่านั้นนะครับซึ่งผมยังไม่พูดถึงในวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ โอเคเมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ดูตรงปุ่มนี้ ด้านขวาบนตรงนี้ครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ตัว เป็นปุ่มสีแดงๆนะครับแล้วก็มี เครื่องหมายนะครับ infinity นะครับหรือเป็นเป็นดูอาจจะมองเป็นแว่นก็ได้ infinity ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ จะบอกถึงว่า ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยตัวตัวแกรมตัวนี้ได้ถูกติดตั้งไว้บนตัว Chrome Extension ตัว Chrome เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการใช้งานเนี่ยก็บอกว่าก็ให้ไปที่ amazon dot com นั่นเองนะครับ ใส่คำค้นหานะครับสินค้าที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นสมมุติผมบอกว่าผมจะค้นหาสินค้าเอาเป็นตัวเดียวกับในตัวอย่างแล้วกันนะครับในตัวอย่างเนี่ยในตัวเว็บไซต์ Cheaper Price เนี่ยเขายกตัวอย่างนะครับเป็นจิ๊กซอว์นะครับ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับที่เป็นแบบรูป Animal World นะครับผมลอง search อย่างเดียวกันเลยนะครับ หนึ่งพัน นะครับ piece jigsaw นะครับ นะครับ Jigsaw นะครับ แล้วก็ อาจจะใส่ Puzzle ก็ได้หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ Animal นะครับ World นะครับ Animal World แล้วก็ Search นะครับ อ่า ก็จะได้เป็นตัวสินค้านะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ในตัวอย่างนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันมีคนที่ขายอยู่บน Amazon เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นหนึ่งในนั้นที่ขายสินค้า ตัวนี้ด้วยนะครับบน Amazon เนี่ย และเราต้องการ คือเราเนี่ย drop มาจาก eBay ถูกไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย ก็คือเราเนี่ยจะไปหาว่าไอ้สินค้าเนี่ย บน eBay เนี่ยมีใครขายบ้างนะครับ ถ้าเราถ้าวิธีการเบื้องต้นเนี่ยวิธีการแบบ ที่ทุกคนใช้กันปกติอยู่แล้วเนี่ยก็คือไปที่ eBay ถูกไหมครับ แล้วก็ search ตัวเดียวกันเลย search ตัวเดียวกันถูกไหมครับ หนึ่งพัน นะครับ ไอ อี ซี อี นะครับ หนึ่งพัน piece นะครับ Jigsaw นะครับ Animal World นะครับ อ่า ก็จะขึ้นมาเหมือนกันถูกไหมครับ อย่างนี้ก็ เราก็ดูถูกไหมครับว่าอันไหนเนี่ยที่ราคาถูกกว่าที่เราตั้งขายนะ เราก็มาซื้อแล้วก็เอาไปส่งขายที่ Amazon นั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการ ดรอปชิปธรรมดาเลยถูกไหมครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้แล้วมันมีตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ก็คือว่าสมมุติเราเนี่ยสมมติผมบอกผมขายตัวนี้ ผมขายสินค้าชิ้นนี้นะ สมมุตินะ ก็ เวลาเราเข้ามาสมมติมีลูกค้าสั่งมาถูกไหมครับ แล้วเราเนี่ยจะไปสั่งจะไปหาตรงนี้ถูกไหมครับ เราก็ทำการคลิกที่ชื่อได้เลยตรงนี้นะครับ คลิกที่ชื่อสินค้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คลิก search ตรงนี้นะครับ พอเรา พอเราคลิกตรงนี้พอเราเลือกใช่ไหมครับ เลือกชื่อตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับอาสมมติผมบอกผมเลือกมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้คลิกปุ่มตรงนี้สีแดงนะครับ มันก็จะทำการค้นหานะครับ ซึ่งในปุ่มนี้เมื่อเราคลิกแล้วเนี่ยมันก็จะค้นหาตัว สินค้านะครับที่อยู่บน eBay นะครับ โดยโชว์ให้อยู่ในหน้าเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะดูง่ายเปรียบเทียบง่ายว่าเป็นสินค้าเดียวกันหรือเปล่า ถูกไหมครับ แล้วเราก็จะดูราคาได้ด้วยว่าราคาเนี่ยมันมันถูกกว่าแพงกว่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่า ไอตัว list ที่อยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้เนี่ยเป็นอันเดียวกันไหม จริงๆมันคืออันเดียวกันนะครับ แต่การแสดงผลหรือจำนวนของการแสดงเนี่ยอาจจะมีความความแตกต่างกันบ้างเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ด้วยหลักการแล้วเนี่ยด้วยข้อมูล ข้อมูลฐานข้อมูลอันเดียวกันของ eBay เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้สะดวกนั่นเองนะครับสำหรับสาย dropship ที่ ทำการ drop สินค้าจาก eBay มาขายบน Amazon นั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ทำการค้นหานะครับ ได้โดยตรงจากหน้า Amazon เลยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูรายละเอียดนะครับว่า ตัว สินค้าที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยจาก eBay เนี่ยมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราเลื่อนดูนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นรูปนะครับ ซึ่งรูปตรงนี้สามารถคลิกซูมขึ้นมาดูได้นะครับ ว่ามันเหมือนกับรูปที่เราจะซื้อหรือเปล่านะครับ ว่ามันเหมือนกับรูปบน Amazon หรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ ทำให้เราเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะบางทีเนี่ยไอสินค้าที่เราเอามาลงขายบน Amazon เนี่ยพอเราย้อนกลับไปดูไปหาไอ้ร้านที่มันขายบน eBay เนี่ยปรากฏว่ารูปมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว หรือว่ามันอาจจะมี ร้านค้าใหม่ๆนะครับที่มาลงขาย แต่ว่ามีเงื่อนไขมีรูปมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ยก็เป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยเช็คได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนที่สองนะครับ more detail อย่างเงี้ย more detail ก็คือว่าถ้าเราไม่แน่ใจเราก็คลิกไปดูบน eBay ได้เลยนะครับว่าบน eBay เนี่ยก็คือมีรายละเอียดอะไรยังไงนะครับ ซึ่งความยากของมันเนี่ยคือว่าเราต้องคลิก สลับไปสลับมาเพื่อดูว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าถูกไหมครับ ก็อันนี้แหละมันคือเป็นข้อเสียนะครับ และอย่างนึงก็คือว่ามัน มันกินเวลามันเสียเวลานะครับ ในการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้ง่ายนั่นเองนะครับ ในการเปรียบเทียบแบบเห็นแป๊บเดียวก็รู้ว่าราคาเป็นยังไง เทียบกับราคาที่ขายอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อนะครับ ก็เป็นชื่อ ถ้า ชื่อที่มันไม่ต่างกันนะระหว่าง Amazon กับ eBay เนี่ย คือคือในในบางกรณีเนี่ยอาจจะมีการตั้งชื่อที่แตกต่างกันออกไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเวลาเอามาขายเนี่ยบางทีชื่อมันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามชื่อที่เราตั้งในร้านของเราถูกไหมครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเราไปดู ร้านไปดู list คนอื่น อย่างเช่น สมมุติว่าไอ้ list list นี้นะครับไม่ใช่ list ของเราแต่เป็นแบบเป็นร้านอื่นที่เขาขายอยู่แล้ว และเรากำลังจะดูว่าไอ้สินค้าตัวนี้เนี่ย เขาเอามาจาก eBay หรือเปล่านะครับพอเราคลิกไปดูแล้วปรากฏเอ้ยสินค้าชิ้นนี้มันเอามาจาก eBay แล้วเราขายได้ไหมถ้าสมมติเราเราเช็คดูแล้วปรากฏว่าเอ้ยเออเนี่ยราคาเนี่ยมัน มัน ยังมี margin นะครับยังมีราคาช่วงราคาที่เราสามารถทำกำไรได้เงี้ยก็สามารถเอามาลงขายได้นะครับก็ก็นี่ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเหมือนกันที่เอาไว้ใช้หาสินค้าในการ dropship ออกมาขายบน Amazon นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็คือในส่วนของชื่อสินค้านะครับ ถัดมาเป็นส่วนของราคานะครับ ราคาถ้าเราเห็นเนี่ยอันนี้ สิบเก้าจุดสี่เก้า แต่บน eBay เนี่ย สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับเราก็ดูว่าตรงไหนที่มันราคาถูกกว่าแพงกว่านะครับ ก็สามารถดูราคาได้ด้วยนะครับ ดูแป๊บเดียวก็รู้นะครับว่าอันไหนแพงถูกอะไรยังไงนะครับ ด้านล่างนะครับ มันก็จะบอกว่า free ship หรือว่าเป็นมีค่าขนส่งนั่นเองนะครับ free ship ก็คือไม่เสียค่าขนส่งนะครับ ซึ่งถ้าลองดูนะครับ ถ้ามีค่าขนส่งอย่างเช่นเจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็คือมีค่าขนส่งนะครับ สองจุดหกสาม นะครับ ยู เอส ดี นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยมันก็จะบอกว่า ส่งมาจากประเทศอะไรนะครับ from นะครับ อาร์ ยู คือ from รัสเซียนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยว ไม่ไม่ตรงนะครับ อันนี้ นี่ from China นะครับ ซี เอ็น คือ China นะครับ ซี เอ็น China China นะครับ มี ยู เอส ไหม อันนี้ ยู เอส ครับ from ยู เอส by by ก็คือโดยใครนะครับ โดย seller ชื่ออะไรนะครับ ชื่อร้านค้านั่นเอง นะครับ Feedback ก็จะเป็น feedback เป็นคะแนนนะครับของร้านค้านะครับ ว่าร้านนั้นเนี่ยมีมี feedback อะไรเป็นยังไงนะครับ ก็พยายามดู feedback ที่ดีๆนะครับ ถ้าสาย dropship ก็เพื่อมั่นใจว่าร้านที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นร้านที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยถามว่าข้อมูลตรงนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับ ในการดูนะครับ ดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าร้านเนี่ยดีหรือไม่ดียังไง แล้วก็เราจะซื้อมาส่งให้กับลูกค้าบน Amazon ได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ ก็เป็นตัวช่วยนะครับให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ด้านขวาเราดูไปแล้วนะครับ ที่เรามาดูด้านซ้าย ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกเป็นฟิลเตอร์แล้วกัน ผมผมบอกว่าเป็นฟิลเตอร์เป็นเป็นการค้นหาที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับ หรือการเปลี่ยนคำค้นหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อย่างเช่นในเคสนี้เนี่ย ผมบอกว่าผมสมมุติเนี่ยเอาใหม่แล้วกัน ให้ง่ายเลยเนี่ยผมผม search ใหม่นะ สมมุติแบบบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะ search คำอะไรก็เลือกทั้งหมดเลย ปรากฏว่าเราเลือกเราเลือกทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะหาไม่เจอ เพราะ keyword ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันเยอะเกินไป ถูกไหมครับ มันเยอะเกินไปเนี่ย มันทำให้แบบตัว eBay เนี่ยตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่สามารถค้นหาได้เพราะว่า keyword เนี่ยมันมันเต็มไปด้วยแบบชื่อที่แบบยาวเกินไปนั่นเองนะครับ จริงๆมันสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยยังยังไม่ยังไม่ยังไม่โชว์ข้อมูลบางส่วนมาให้ดูนั่นเองนะครับ ตัวนี้ที่เราสามารถทำยังไงเราก็สามารถจะติ๊กเลือกนะครับ จะแก้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะลบตรงนี้ออกก็ได้ สมมติผมบอกว่าผมจะลบคำนี้ออกไปนะครับ จะลบออกไปเลยนะครับ แล้วก็ search ใหม่ search ใหม่คือกดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะค้นหาให้เหมือนกันนะครับ ก็จะเจอสินค้าที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ที่สมมติผมบอกว่าผมแค่อยากจะตัดบางคำออกได้ไหม อย่างเช่นผมตัดคำนี้ออกไปนะครับ decompressing นะครับ intelligent education สมมตินะครับ for family kit ดี ไอ วาย สมมติผม ดี ไอ วาย game อ่ะตัดออกไป kit อ่ะเหลือแค่นี้ดูว่า search เจอไหม ก็ยังไม่เจอนะครับ แสดงว่ามันอาจจะยังยังยาวเกินไป เยอะเกินไป ก็ตัดออกนะครับ อ่า ก็เจอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเล่นกันดู สมมุติว่าเราเราหาสินค้าเนี่ยบางอย่างเนี่ย มันอาจจะไม่มี keyword ที่ตรงเป๊ะซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ลอง search แล้วก็ลองปรับ keyword ตรงนี้ดูนะครับ จริงๆแล้ว keyword ตรงนี้เนี่ย นอกจากที่เราจะปรับปรับจากคำค้นหาเดิมแล้วเนี่ย เราจะปรับเป็นคำอะไรก็ได้นะ มันเหมือนเป็นการพูดง่ายคือผมยกยกตัว eBay มาไว้บนนี้นั่นเองนะครับ สมมติผมบอกผมจะ search สมมติเป็น Nike นะครับ Zoom Fly สมมตินะครับ รองเท้า Nike Zoom Fly เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์รองเท้า Nike เห็นไหม Zoom Fly เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วตรงนี้มันก็จะแบบเป็นการค้นหาสินค้าบน eBay เลยนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือยกเว็บไซต์ eBay มาไว้บน Amazon นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถค้นหาที่มันง่ายนั่นเองนะครับ หรืออสมมุติใส่ผมใส่หมายเป็นจิ๊กซอว์ผมพิมพ์เองเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องติ๊กจากข้างบนก็ได้นะครับจิ๊กซอว์หนึ่งพันนะครับ แล้วก็ Animal สมมุตินะครับ Animal World แล้วก็ Search นะครับ คลิก Search ตรงนี้ อ่าก็เจอเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะใช้วิธีไหนในการค้นหานั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างเนี่ยมันมีอะไร ด้านล่างมันเป็นแบบเงื่อนไขพิเศษนะครับ ไอ้เงื่อนไขพิเศษตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ทำ eBay หรือคนที่ใครที่เคยซื้อของจาก eBay เนี่ยน่าจะเข้าใจตรงนี้ดีนะครับ ซึ่งเป็นตัวฟิลเตอร์ที่เราเอาไว้แบบกรองเอาไว้แบบจัดการเงื่อนไขนะครับ แบบมันใส่เงื่อนไขลงไปในการค้นหานั่นเองนะครับ ทีนี้สมมุติผมบอกว่าผมจะค้นหาเนี่ยตรงนี้ buying format เนี่ยก็คือว่าเป็นบอกว่า all listing นี่คือแบบเราจะ search ทั้งหมดเลยไม่สนใจก็คือทุกอย่างนะครับ list ทุกอย่างที่อยู่บน eBay นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็น auction หรือขายแบบ buy it now นะครับ ก็จะโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ all listing แต่ถ้าเกิดเป็น buy it now เนี่ย มันก็จะโชว์เฉพาะสินค้าที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เป็นการประมูลอะเป็นแบบคลิกซื้อเหมือนบน Amazon ก็คือเป็นแบบตั้งราคาตั้งราคาเฉพาะไว้แล้ว แล้วก็เวลาจะซื้อก็คือคลิกซื้อแล้วก็จ่ายเงินตามราคาที่อยู่บนหน้าเว็บนั่นเองนะครับ ส่วน auction เนี่ย auction คือเป็นการประมูลนะครับ ประมูลก็คือว่าตั้งราคาขั้นต่ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีการมีคนที่จะซื้อเนี่ย buyer เนี่ยเข้ามาประมูล ประมูล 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 แล้วก็ดูว่าใครที่ให้ราคาดีที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ประมูลได้ไปนะครับ ก็เป็นหลักการประมูลทั่วๆไปนั่นเองนะครับ นี่คือ auction นะครับ ซึ่งจะพบว่าไอสินค้าชิ้นนี้ก็มีแบบ auction มีไหมลองดู ไม่มีถ้าเป็นตัว Animal World เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับที่เป็นแบบลายนี้นะไม่มี แสดงว่ามันไม่มีแบบ auction นั่นเองนะครับ มีเฉพาะ buy it now นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเราบางคนที่ทำ dropship เนี่ยก็ก็คงแบบเลือกเฉพาะ buy it now นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นสินค้าที่แบบคลิกพร้อมที่จะซื้อแล้วก็พร้อมที่จะส่งนั่นเองนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ด้านล่างตรงนี้ item location ครับ item location ก็คือว่าเราเนี่ยจะค้นหาสินค้าตัวนี้เนี่ยที่ส่งมาจากประเทศอะไรนะครับ worldwide นั่นหมายถึงว่าส่งมาจากประเทศอะไรก็ได้นะครับ ไม่สนใจ ขอให้เป็น list ที่อยู่บน eBay นั่นเองนะครับ เอาหมดนะครับ ก็เลือกเป็น worldwide ยู เอส ถ้าเลือก worldwide มาดูนะครับ ถ้าเลือก worldwide เนี่ยมันจะมีประเทศอื่นไหมอ่า ก็มี China ถูกไหมครับ มี China มี ยู เอส นะครับตะกี้มีรัสเซียด้วยนะ รัสเซียยังอยู่ไหม อาร์ ยู อาร์ ยู โอเค ไม่อยู่แล้วไม่เป็นไร เพราะเมื่อกี้ผมเปลี่ยน keyword ไปละ ทีนี้ถ้าผมบอกว่าผมจะหาเฉพาะสินค้าที่ส่งมาจาก ยู เอส ทำไง ก็คลิกตรงนี้ครับ คลิก ยู เอส only ตรงนี้นะ แล้วก็ search ใหม่นะครับ search ใหม่ปุ๊บเนี่ย ก็ลองดูครับ มีไหม มันก็จะไม่มี China โผล่มาละ เพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายคือเราจะกรองนะครับ เอาเฉพาะสินค้านะครับที่ส่งจาก ยู เอส เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเราบางท่านที่ทำ dropship จากทำ dropship ในอเมริกาอย่างเงี้ย ก็ง่ายๆเลยก็ให้ให้ดีที่สุดก็อาจจะเลือกสินค้าที่ส่งมาจากอเมริกา แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ อาจจะส่งมาจากที่ประเทศอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ รัสเซีย นิวซีแลนด์ ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ทีนี้โอเค อ่า เป็นตัว ตัวฟิลเตอร์ตัวที่สองนะครับ item location ตัวที่สามครับ only ก็คือว่าเราจะให้โชว์ list เฉพาะอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ only cheaper price นั่นหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าโชว์เฉพาะสินค้านะครับ ที่มีราคาต่ำกว่าตัวนี้ สิบเก้าจุดสี่เก้า นะครับ ถ้าเราลองดูเนี่ยตัวนี้ ห้าสิบ อ่า ผมเลือกใหม่นะ buy it now ตัวนี้ โอเคแป๊บนึง อ่า นี่ buy it now ยู เอส ผมเลือกเป็น worldwide นะครับ all listing แล้วกันนะครับ แล้วก็ดูนะครับ อ่า search ใหม่นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะมีราคาได้แบบตั้งแต่ เก้าจุดเก้าเก้า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เห็นไหมครับ ใน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ สามสิบสี่จุดเก้า สามสิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า โอเค ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากราคาเนี่ยยังไม่ได้ตั้งเอาไว้นั่นเอง ถ้าเราเลือก only cheaper price ตรงนี้ คลิกปุ๊บนะครับ แล้วก็ search ใหม่ ปรากฏว่าลองดูใหม่ครับ มันก็จะโชว์เฉพาะสินค้านะครับ ที่มีราคาต่ำกว่า สิบเก้าจุดสี่เก้า นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ สิบเก้าจุดสี่เก้า นะครับ หรือเราจะใส่ตัวเลขตรงนี้เองก็ได้นะครับ เป็นช่วงราคานั่นเองนะครับ เราก็จะดูว่าตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีละ ที่ราคามากกว่า สิบเก้าจุดสี่เก้า เนี่ยเราจะไม่เห็นละ อ่ะมีตัวนี้โผล่มาตัวหนึ่งอาจจะ อ๋อขอโทษครับ สิบเก้าจุดสี่เก้า เนาะ ผมพูดผิด อันนี้ สิบหกจุดเก้าเก้า โอเค ยังต่ำกว่านะครับ โอเค อ่า โอเค มันจะมีบางเคสเห็นไหมตัวนี้เป็น local pick up เนี่ย อันนี้ก็คือเป็น local pick up หมายถึงหมายถึงว่า เป็นร้านค้าที่อยู่ใกล้เรา แล้วเราแบบซื้อปุ๊บเราก็ไปไปหยิบที่ร้านได้เลย ไปรับสินค้าที่ร้านอะไรเงี้ย นี่ก็เรียกว่า local pick up นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่ไม่รวมชิปปิ้งนะ ถ้าเราดูตรงนี้เห็นไหมครับ ว่าราคามันจะมีราคาชิปปิ้งอยู่เนี่ย ปรากฏว่าตรงนี้มันจะมากกว่า สิบเก้าจุดสี่เก้า แล้วนะครับ ตรงนี้เช็คเฉพาะราคาขายนั่นเองนะครับ ตัวนี้ โอเค ถัดมาครับ ตัวที่สองนะครับ ให้โชว์เฉพาะตัวฟรีชิปปิ้งนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ย มันยังมีบาง list นะครับที่ยังมีค่าขนส่งนั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวนี้เห็นไหมครับ ค่าขนส่งเนาะ ค่าขนส่ง มันอาจจะไม่เกี่ยวกับสินค้าชิ้นนี้นะ แต่ผมให้ดูให้ดูก่อนว่าโปรแกรมมันทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ ผมบอกว่าผมโชว์เฉพาะฟรีชิปปิ้งแล้วกันนะครับ ทีนี้พวกที่มีชิปปิ้งเนี่ยมันก็จะไม่โชว์ละ Amazon ก็จะตัว eBay ก็จะโชว์สินค้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเฉพาะส่วนที่เป็นฟรีชิปปิ้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเราดูเห็นไหมครับฟรี ship นะครับ free ship นะครับ ก็จะไม่มีมี local pick up มาด้วยนะครับ ก็ local pick up ก็เป็น free ship เหมือนกันนะครับ อ่าโอเค ก็ไม่มีชิปปิ้งแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมาครับ return return accept หมายถึงว่า ร้านค้าที่ยอมรับการส่งคืนนั่นเอง สมมุติเราบอกว่าเราซื้อสินค้ามาแล้วเนี่ยลูกสินค้ามีปัญหาเนี่ย ก็เราสามารถคืนสินค้าได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ เลือก return นะครับ แล้วก็ filter นะครับ ปรากฏว่ามันก็จะ คือมันจะไม่บอกนะครับ ตรงนี้ว่าเป็นเป็นแบบ return แบบมัน accept return หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราคลิกเข้าไปดูเนี่ย มันสามารถดูได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะบอกได้นะครับว่าเนี่ยก็คือเนี่ยครับ buyer เนี่ยครับก็คือ return ได้นะภายใน สามสิบ วันนั่นเองนะครับ สามารถเช็คได้นะครับ ดู list นี้นะครับ เหมือนไหมเหมือนกันไหมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คืนได้ในภายใน สามสิบ วันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นไง ดูอันนี้ อันนี้ก็คืนได้ใน สามสิบ วันนั่นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้ครับด้านล่างมาอีกหน่อยหนึ่ง condition ตรงนี้ครับ condition ตรงนี้เนี่ยคือเราจะเลือกเฉพาะ new หรือเปล่าแล้วก็คือเฉพาะสินค้าที่แบบสินค้าใหม่เท่านั้นนะครับ use ก็คือสินค้าใช้แล้วนะครับ สมมติผมบอกเลือกเฉพาะ new นะครับ มันก็จะโชว์สินค้าเฉพาะเป็นสินค้าใหม่เท่านั้นนะครับ ถ้าผมเลือกเฉพาะ use นะครับ เอาสินค้าที่แบบใช้แล้วนะครับ ก็จะไม่เจอเห็นไหม มันก็จะมีแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ไม่ตรงด้วยซ้ำแสดงว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ย ก็จิ๊กซอว์ใครจะเอาจิ๊กซอว์เก่าๆมาขายต่อ ถามว่าก็ไม่ค่อยมีนะ พูดถ้าแบบเอาตามแบบตามแบบการใช้งานจริงๆเลยอะบางทีส่วนใหญ่ก็ทิ้งหรือไม่ก็เก็บไว้นะครับ ไว้ในกล่องหรือให้เพื่อนให้ลูกคนอื่นต่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่เอาไว้เช็คนะครับ ในการค้นหาสินค้านะครับ โดยค้นหาจากหน้า Amazon เนี่ยสินค้าค้นหาสินค้า eBay เนี่ยจากหน้า Amazon โดยตรงนั่นเองนะครับ คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าน่าจะได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างวิธีการใช้งานนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ทีนี้เราลองดูว่านอกจากสินค้าชิ้นนี้แล้วเนี่ยมีสินค้าอย่างอื่นที่น่าลองอยู่ไหมสมมติผมบอกว่าเออผมจะลองหาสินค้าอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นตะกี้สมมุติว่าเป็นอ่ะสมมติผมหา Nike นะครับ running อ่า Nike ใน Nike นะครับ running shoe สมมุติเอ่อเลือกสักคู่หนึ่งเอาคู่ไหนดี สมมุติผมบอกว่าเออเอาคู่ไหนดีอ่ะคู่นี้ก็ได้ครับ ดูว่ามันจะมีไหมนะครับ Nike Women Zoom นะครับ Winflow Winflow ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันตรงนี้นะครับ ลอง search ดูว่ามีไหมอ่ะก็ขึ้นมาถูกไหมครับเนี่ย Winflow Winflow นะครับ เป็น Nike Zoom เหมือนกันนะครับ จริงแล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสินค้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันมีขายบน eBay หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็บอกไม่ได้นะครับ เราก็ต้องลองค้นหาดูนั่นเองนะครับ สมมติผมออกเราเอาสีที่แบบดูง่ายหน่อย เพราะสีดำมันแบบดูกลืนกันไปหมดเลยนะครับ สมมติผมเอาเอานี้แล้วกัน Nike นะครับ Zoom Air ตัวนี้นะอ่า search ทีนี้ผมบอกว่าผมลองปรับมันใหม่ เอาแบบหาทุกอันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ อ่า มันก็เจอไหม ไม่เจอเนี่ยมันก็มีสองแบบก็คือว่า key อาจจะไม่ตรงนะครับ หรือว่าไม่มีขายบน eBay นั่นเองนะครับ ใส่ผมสมมติผมใส่เพิ่มเป็น pink แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันเจาะจงลงไปอีกนะครับ ว่าเอาเฉพาะที่เป็นแบบสีชมพูนั่นเองนะครับ อ่าเจอแล้วครับเนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับ บน Amazon เนี่ยขาย หกสิบเอ็ด นะครับ ถึง สองร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ แต่บน eBay ขายอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนั่นเองนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาสินค้าที่ถูกกว่าเนี่ยบน eBay ได้นั่นเองนะครับ เพื่อเอามา dropship นะครับ ขายบน Amazon นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยสมมุติว่าสมมุติผมเอาเป็นแนวอะไรดี เกี่ยวกับคอมแล้วกันนะครับ laptop desk สมมุติผมบอกหา laptop desk เป็นโต๊ะนะครับ เป็นแบบพวกอุปกรณ์โต๊ะในการตั้งคอมนะครับ สมมติผมจะหาจะหาตัวนี้อ่ะสมมติผมจะหาตัวนี้นะครับ Lab Gear นะครับ ตัวนี้ Home Office อ่า search ปุ๊บ เป็นไงเจอไหมนะครับโอ้ก็เจอเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยครับ เหมือนกันไหมรูป คลิกรูปดูว่าเหมือนไหมนะครับ คลิกรูป อ่าโอเค เหมือนกันเดะเลยนะครับ อาจจะไม่ต่างอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องดูสีอีกทีนึงนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเห็นไหมครับว่าสีมันอาต่างเนี่ยนี่อันนี้เป็นสีเทาเห็นไหมครับอันนี้ก็สีเทาเห็นไหมสีเทานะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเพราะฉะนั้นการที่มีรูปบนนี้เนี่ยการที่มีโปรแกรมตัวนี้เนี่ย สมมติถ้า search วิธีธรรมดาเนี่ย เราต้องดูไปดูมาถูกไหมครับ ต้องดูย้อนฝั่งนี้เหมือนกันไหมคลิกดูย้อนนี้เหมือนกันไหมบางทีอาจจะพลาดได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีมีซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยแม้ทำให้เราเปรียบเทียบได้เร็วนะครับ ได้เร็ว แล้วก็ในเรื่องของราคาอย่างที่บอกไป ถ้าเรา set cheaper price ปุ๊บเนี่ย มันก็จะโชว์เฉพาะราคาที่ต่ำกว่านั่นเอง ปรากฏว่าไม่มีราคาที่ต่ำกว่าเลย แสดงว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ย คนเนี่ย ถ้าให้ผมเดานะ คนเอาสินค้าชิ้นนี้เนี่ย drop จาก Amazon ไปขายบน eBay ครับ ถ้าเราดูนะ มีสินค้าเยอะมากครับบน eBay นะครับ แต่ราคาแพงกว่าหมดเลย แสดงว่ามีคนเอาสินค้าจาก Amazon เนี่ยไป drop ขายบน eBay นั่นเองนะครับ นะครับ สาย เพราะฉะนั้นสายที่ drop สินค้าจาก Amazon ไปขายบน eBay เนี่ย โปรแกรมตัวนี้ก็ใช้ได้นะ ถามว่ายิงตัวนี้ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ คือเราสามารถที่จะเช็คสินค้าได้เลยว่าสินค้าตัวนี้บน Amazon เนี่ยมีขายบน eBay หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปขายได้เหมือนกันนะครับเรื่องของ dropship เนี่ยผมยังไม่ได้กล่าวถึงก็คือว่า dropship เนี่ยจริงๆมันก็มีหลังๆเนี่ยทั้ง Amazon ทั้ง eBay หรือว่าพวก Marketplace อื่นๆเนี่ยเขาก็มีความเข้มงวดอยู่แล้วนะครับ และก็เข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำเนี่ยก็ก็ต้องศึกษากฎให้ดีจริงๆ คือกฎเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังมีบางคนที่ทำอยู่ ซึ่งก็มีเขาใช้วิธีไหนยังไงเนี่ยก็ก็ต้องลองศึกษากันดูนะครับ ถามว่าทำยังทำได้ไหมก็คิดว่าน่าจะยังทำได้ แต่ว่าก็ต้องรู้วิธีที่ที่ทำที่มันถูกต้องจริงๆนะครับ โอเคอ่าโอเคนะครับ ทีนี้อ่ามีอะไรอีกสมมุติว่าผมบอกว่าจะหา อ่าเกี่ยวไทยบ้างอะไทยมาม่าต้มยำนะครับเกี่ยวไทยๆบ้างนะครับ สมมุติผมบอกว่าผมจะหามาม่า noodle ชิม มาม่าต้มยำกุ้งนะครับ ดูว่าจะมีไหมนะครับ อย่างนี้ไม่เคยลองค้นหาเหมือนกัน อ่าก็มีเหมือนกันนะครับถามว่ามันจะเหมือนเป๊ะหรือเปล่ามันคงอาจจะไม่เหมือนเป๊ะซะทีเดียวอ่าอันนี้ถามว่าได้ไหมก็เหมือนนะอันนี้ สิบหกจุดสามสาม สิบหกจุดเก้าเก้า นะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็คือว่าต้องดูรายละเอียดนะครับพวกสินค้าไทยเนี่ยต้องดูรายละเอียดว่า รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมด้านบนนี่คือ Amazon นะด้านล่าง eBay เห็นไหมครับว่า ราคาก็แตกต่างออกไปนะครับเพราะบางคนก็อาจจะ ขายเป็นแพ็คบ้างนะครับ ขายเป็นซองบ้างขายเป็นกล่องอะไรเงี้ยก็ ก็แล้วแต่เลยแล้วแต่สินค้านะครับ อ่าโอเคก็คงได้ไอเดียนะครับได้ไอเดียว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยไอ้เจ้า Cheaper Price เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ทีนี้ครับมันยังมีไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่ ที่จริงๆแล้วนะตัวนี้ยังตัวตัวโปรแกรมเนี่ยมันยังในในตัวนี้ยังไม่ได้บอกไปนะครับยังไม่ได้ใส่เอาไว้ก็คือว่า มันยังสามารถความสามารถอีกอย่างนึงก็คือที่มันทำได้เนี่ยก็คือว่า ถ้าเรา search ตัวนี้นะ เมื่อกี้ผม search ตัวนี้สมมติเอาตัวนี้ก็ได้ ถ้า search ตัวนี้ใช่ไหมครับถ้าเราดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถถ้าเราผมเลื่อนตามรูปเห็นไหมครับมันจะมีโลโก้ตัวนี้วิ่งตามโลโก้ Cheaper Price วิ่งตามเนี่ยจริงแล้วตัวนี้มันสามารถ search ด้วยรูปได้ครับ มันสามารถ search ด้วยรูปได้นั่นเองเห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็ง่ายกว่าไหมครับ คือจะง่ายกว่ามากๆเลยเพราะว่าเราจะแบบชื่อไม่สนใจว่าตั้งยังไง แต่ถ้ารูปเหมือนปุ๊บ อันนี้คือบน Amazon ถูกไหมครับนี่คือบน eBay นั่นเองนะครับเพราะเราก็สามารถที่จะ ค้นหาสินค้าเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลย พูดง่ายๆคือหาเจอแทบทุกตัวถามว่าแทบทุกตัวไหมจริงๆเนี่ยตัวโปรแกรมขึ้นอยู่กับว่าลักษณะการทำงานของ eBay ด้วยว่า eBay เนี่ยจะสามารถ ส่งค่าหรืออ่าเขาเรียกว่าอะไร ส่งข้อมูลกลับมาเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ก็ต้องดูด้วยเป็นเป็นบางกรณีไปนะครับสินค้าบางตัวที่ไม่เจอเนี่ยมันก็มีสองแบบอย่างที่บอกไปก็คือว่า อาจจะไม่มีสินค้าบน eBay อย่างที่สองก็คือว่าอ่า เราค้นหา ใส่ keyword ไม่ดีหรือว่ารูปที่ใช้เนี่ยอาจจะไม่ตรงอะไรก็ว่าไปนะครับสมมติดูสินค้าชิ้นนี้เจอไหมนะครับ อ่าตะกี้นะตะกี้ตะกี้หาด้วย keyword เนี่ยไม่ค่อยเจอนะเพราะว่า keyword มันอาจจะไม่ตรงนะครับแต่พอหาด้วยรูปเห็นไหมครับหาด้วยรูปเนี่ยก็จะเจอนะครับมันก็เจอที่เป็นสีชมพูนั่นเองนะครับ ก็ต้องดูว่า แบบที่ตรงกันเนี่ยเหมือนกันไหมนะครับตรงนี้ นี่เป็นแบรนด์นี้ดูว่าแบรนด์นี้มีไหมบน eBay นะครับ อ่าเห็นไหมก็เจอเหมือนกันเห็นไหมครับ ง่ายกว่าไหมนี่ง่ายกว่าเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยยังยังใช้ตัวนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับก็ต้องคอยติดตาม นะครับคนที่ สนใจจะใช้เนี่ยก็ไปดาวน์โหลดเอาเลยนะครับจริงๆตัวดาวน์โหลดเนี่ยมันก็ ง่ายๆอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญคือฟรีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นตัวที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับสาย ดรอปชิป นะครับจาก eBay มา Amazon นั่นเองนะครับหรือจาก Amazon eBay ก็ตามนะครับหรือจะ drop ไปที่อื่นๆก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวในการค้นหาสินค้านั่นเอง ก็ คลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่ ชอบนะครับก็กดติดตามนะครับตัวเพจนะครับ วาสองสี่เจ็ดนะครับซึ่งแน่นอนว่า เวลาอะไรที่ผม วิดีโอที่จะแบบออกมาปล่อยเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบสนุกสนุกตื่นเต้นเนี่ยอีกแน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือขอแค่เวลานะครับ ซึ่งเวลาเนี่ยมัน บอกตามตรงก็คือว่า หาเวลาในการทำยากเหมือนกันนะครับ ยุ่งมากๆนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับใครมีอะไรสงสัยก็ติดต่อทางเพจนะครับหรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ วาสองสี่เจ็ดนะครับก็ขอบคุณมากครับ